สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายาอัญญารินทศินีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อเพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ วันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าเห็นแม่บ้านบางคนหรือว่าผู้ปฏิบัติแบบฆราวาสบางคนนะคะ นั่งนั่งกินกินนอนนอนวันวันๆเหมือนกับไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะนั่งสมาธิก็ไม่เห็นนั่งสมาธิไม่เดินจงกรมไม่อะไรนะคะ แต่เขาบอกเขาปฏิบัติธรรมนะคะมันมันเป็นไปได้หรอ หรือว่าถ้าปฏิบัติธรรมจริงๆทำไมไม่ไปวัดแบบไปเข้าคอร์สไปอะไร อันนี้มันเป็นความคิดของเราที่อาจจะยังปฏิบัติอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่แตกฉานพอ เราอาจจะเข้าใจว่าการปฏิบัติเนี่ยมันจะต้อง คือถ้าเกิดจะเอาจริงเอาจังก็ต้องไปคอร์ส พี่มินก็เคยเป็นอย่างนั้นนะ ก็เอาจริงเอาจังก็ต้องไปคอร์ส ทีนี้มันก็ จะเป็นนางฟ้าอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็กิเลสมันก็อาละวาด เพราะเราก็ต้องออกมาใช้ชีวิตประจำวันอยู่อย่างเงี้ย เราไม่ได้คือเราไม่ได้มีบุญพอที่จะแบบเออบวชขาวยาวๆ แล้วต่อไปเอออาจจะแบบว่าไปเป็นแม่ชีไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่พร้อมอยู่ดีก็ต้องดูแลแม่ดูแลลูกดูแลสิ่งต่างๆ ภาระหน้าที่การงานนะคะ ก็ตั้งแต่มีเสด็จพ่อเพชรมาติดต่อสื่อสาร ตั้งแต่ที่ได้รับพระเมตตานะคะ ก็รวมเวลาเนี่ยก็เกือบสิบปีนะคะ ก็ท่านก็บอกว่า ให้ปฏิบัติสอดคล้องในชีวิตประจำวัน สำหรับตัวเองก็ก็นึกภาพมามานึกถึงตัวเองเหมือนกันว่าเราคล้ายๆกันเลย <laughs> แต่ว่า ถ้าเกิดภายในเนี่ยเรารู้นะว่าเราภาวนามาเนี่ยอย่างพูดอย่างคุยอย่างเงี้ยนะคะ มือไม้ขยับหรืออะไรเนี่ยพี่มินก็จะรู้นะคือจิตมันก็ไวนะ มันก็ รู้ไปในสิ่งที่นึกรู้ไปในปากที่ขยับบ้างมันสลับกันนะมันไม่ได้จดจ่ออยู่ที่ใดที่หนึ่งเพราะว่าความชัดเจนหรืออะไรก็คือเราดูสิ่งที่ชัด นะคะหรือไม่ก็ดูรวมๆถ้าเกิดรู้สึกเพ่งมากเนี่ยเราก็จะรู้กระบวนการมือไม้ไปหรืออะไรเราก็ดูบางทีก็ดูใจมันก็ไปที่เนี่ยขณะที่พูดอยู่เนี่ยใจก็รู้สึกถึงก้นที่ถูกหรืออะไรคือจิตเรามันไวอะนะคะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าจิตมันกำลังเครียดในการรับรู้อย่างเงี้ยมันก็ผ่อนปลน ภายในนะคะซึ่งตั้งแต่ที่เสด็จพ่อให้พี่มิ้นปฏิบัติแบบนี้นะคะเรารู้สึกว่า มันสอดคล้องกับชีวิตประจำวันแล้วเราสติเราเท่าทันกับสิ่งที่มากระทบได้มากกว่าคือเราปฏิบัติแบบลืมตาแต่เราไม่ทิ้งนะคะรูปแบบไม่ทิ้งเลยเพราะว่าก็เคยเขาเรียกว่าประมาท นะทิ้งในรูปแบบเหมือนกันแล้วก็ทำให้เราฟุ้งซ่านในธรรมเราคิดว่าเราดูจิตนะคะ <laughs> แต่ทีนี้มันกลับกลายเป็นว่าจิตมันไม่ถึงฐานเหมือนคำศัพท์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนเรื่องดูจิตนะแต่ของเราคือเราไม่ได้ดูจิตอย่างเดียวเราสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่คือไม่ได้เน้นนะคะไม่ได้เน้นว่าจะต้องดูจิตอย่างเดียวเราดูทุกอย่างเลยนะคะกายเวทนาจิตธรรมนะคะอันนี้ก็ แบ่งปันนะคะแบ่งปันสำหรับข้อคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะว่าพี่มินเข้าใจนะคะบางคนเนี่ยเราไปวิจารณ์ไม่ได้หรอกว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติเราไม่ได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาเราไม่รู้หรอกว่าการภาวนาสติของเขาที่ มีสติระลึกรู้ความเป็นไปของรูปกับนามของเขามันมีศักยภาพแค่ไหนบางคนทำได้จริงๆบางคน เนี่ยจิ้ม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 มือถืออยู่เนี่ยนะคะแต่ว่านิ้วเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ คือ จิตบางทีก็อยู่ที่นิ้วอย่างมีเคสเงี้ยจิตก็อยู่ที่นิ้วใจเนี่ยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่รู้มากนะคะคืออ่าหรือบางคนก็ทำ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 อะไรอยู่อย่างเงี้ยแต่จิตเขาแบบระลึกรู้ตามรู้ได้หมดแต่ตรงเนี้ยมันอย่าประมาทนะคะ บางคนก็คิดว่าทำได้เหมือนกันศักยภาพของคนเราไม่เท่ากัน <laughs> นะคะอย่าไปทำตาม <laughs> อย่าไปทำตามนะใครใครที่ต้องใช้มือถือใช้อะไรก็ต้องก็ต้องดูด้วยนะแต่ว่าอย่าไปหลงอ่าอย่าไปหลงว่าความรู้ของเรามันมันเท่าทันมันไม่เท่าทันหรอกสมมุติว่าคือเราไม่รู้ว่าใจเราเนี่ยมันไหลออกไปกับสิ่งที่อ่าเฟซหน้าฟีดมันขึ้นมาเงี้ยช่องนี้ช่องนั้นตามไปดูเม้นหรืออะไรจิตใจมันไหลออกไปตลอดนะการที่จะตั้งตื่นรู้กับสิ่งที่ไหลไปได้ง่ายก็คือกระแสใจเนี่ยมันมันมันตัวรู้บางทีกำลังมันไม่พอนะคะก็ฝากไว้สำหรับคำถามนี้นะคะใครเห็นว่า คลิปแบบนี้เป็นประโยชน์นะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมมาร่วมสร้างท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะกับพี่มินนะคะสร้างเสด็จพ่อองค์เพชรในปางบารมีสูงสุดนะคะจะประดิษฐานไว้ที่วัดแสนสุขจังหวัดชลบุรีนะคะตอนนี้เดี๋ยวอาทิตย์นี้จะมีการเทคานนะคะ อ่าคือองค์ท้าวสมุทรเนี่ยมีแท่นประทับแท่นประทับเราสร้างเสร็จแล้วส่วนองค์ที่เป็นท้าวสมุทรเทวเทวาเทวีเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยเราอยู่ในส่วนโรงหล่อนะอ่าแล้วก็จะมีองค์อ่า องค์พระยานบารมีทั้งเก้าของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะนะคะซึ่งเป็นมหาอมาตย์นะคะเป็นเจ้าชายก็มีด้วยแหละนะคะในในเก้าองค์เนี่ยนะคะจะสร้างองค์ พญานาคราชเก้าเศียรนะคะสององค์นะคะขนาบฐานบารมีไว้อ่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้ช่างจะเข้าไปเทคานนะคะเทคานรองรับองค์พระวรกายนะคะก็มา สร้างคานค้ำองค์พญานาคกันนะคะอันนี้ก็เป็นถ้าเกิดในเรื่องแบบสมมติสมมติที่เขามีความเชื่อก็คือเชื่อในเรื่องของความมั่นคงคานค้ำนะคะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนนะคะชีวิตไม่แห้งแล้งขาดขาดผู้ที่มาเมตตานะคะทั้งเทวดาด้วยแหละทั้งมนุษย์ด้วยโอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ